ก็ ก็รู้สึกว่าสองสามวันนี้ก็ น่าจะดีขึ้น
ดีขึ้น จริงๆในใจอะเมื่อกี้เนี่ย สองสามวันนี้ดีขึ้น แต่โอ๊ย กูใช่เปล่าไม่รู้ เพิ่มหน้าดีกว่าเว้ย <laughs> ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว
แต่เหมือนเวลาแบบเหมือนปฏิบัติไปเรื่อยๆใช่ไหมคะมันก็จะดีบ้างแย่บ้างแต่มันจะแย่มากกว่าดีแล้วทำไปสักพักมันก็จะเริ่มท้อแท้นิดหน่อย ว่าแบบเออทำไปก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห นี่คุณพูดแทนใจของทุกคนในห้องนี้เลยอะ ดีทุกวันนะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่รีบมาวัดเลยนะ มาส่งมือ มายกมือบอกหลวงพ่อเลย หนูแย่แล้ว
แต่ว่ามันเหมือนดีมันหมายถึงว่าดีน้อยกว่าไม่ดีอะค่ะ
ถูกแล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกดีน้อยกว่าไม่ดีเนี่ย หลวงพ่อเคยทำให้ดูอย่างเงี้ย ขณะที่เรารู้สึกขึ้นอย่างนี้นะ พอขึ้นลงมา พอเรารู้สึกตรงนี้ไม่ดีอ่ะ ไอ้ตรงที่ไม่ดีตรงเนี้ย มันสูงกว่าตรงที่ไม่ดีตรงนี้ เพราะกราฟมันเป็นอย่างเงี้ย มันขึ้นแล้วก็ลง แต่เทรนด์มันขึ้น ขณะที่เรารู้สึกว่าลงนะ ถ้าลงอยู่ตรงจุดเนี้ย กับลงอยู่ตรงจุดเนี้ย ไม่เหมือนกันแล้ว ไม่งั้นคุณภาพของใจเราจะดีขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ไง ท้อได้ แต่ไม่เลิก ขี้เกียจได้ แต่ไม่เลิก ปวดท้องได้ ก็ต้องภาวนา หิวก็ต้องภาวนา ง่วงก็ต้องภาวนา หนาวก็ต้องภาวนา รถติดก็ภาวนา งานราบรื่นก็ภาวนา จนก็ภาวนา รวยก็ภาวนา มีปัญหาครอบครัวก็ภาวนา พ่อตายก็ภาวนา แม่ตายก็ภาวนา อกหักก็ภาวนา พอนึกอารมณ์ออกยัง
นึกออกค่ะ
ขี้ไม่ออกก็ภาวนา ท้องเสียก็ภาวนา นึกออกยัง
นึกออกค่ะ
เดี๋ยวมันก็เดินไปได้เองแหละ
ก็คือทำไปเรื่อยๆ
ใช่ ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าเราต้องฟังซีดีนะ ฟังธรรมะต่อเนื่อง เพราะว่าทุกครั้งที่ฟังธรรมะเนี่ย คนจำนวนมากในห้องนี้จะมีประสบการณ์อยู่แล้ว ฟังไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะ เฮ้ย ที่กูทำมาตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่า ภาวนาไปอีกสักช่วงหนึ่ง เหมือนเดิมเลย วันหนึ่งก็จะพบว่า อ้าว ประโยคนี้หลวงพ่อพูดมาตั้งนานแล้วนี่หว่า ทำไมเหมือนกูเพิ่งเคยได้ยินวะ อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วประโยคที่ได้ยินแล้วคิดว่าเข้าใจ วันหนึ่งก็คิด ก็จะรู้ว่า มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก
แล้วมีอะไรต้องไปทำเพิ่ม
ไม่มีอ่ะ มีแต่ไปทำเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เลิกก็พอแล้ว
ไม่เลย
ศีลสำคัญนะทุกคน ทำอะไรไม่ได้รักษาศีลไว้ก่อน